สวัสดีค่ะ เจอกันกับพีทอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะพีทจะพาทุกท่านนะคะ ไปเจาะลึกโซนบังกะโลนะคะ ซึ่งเป็นโซนที่ขายดีของศศินนทบุรีตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เจ้าฟ้าใสคันนี้นะคะ เป็นคนพาเราไปกันค่ะ เส้นทางที่เราเดินทางมานะคะ ก็แค่คุณลูกค้านะคะ ออกมาจากล็อบบี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลี้ยวมาทางด้านขวามือ แล้วหลังจากนั้นก็ตรงยาวเลยค่ะ หลังสุดของโซนโรงแรมเลยนะคะ ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นที่พักแล้วค่ะ ถึงแล้ว สิ่งแรกที่เราจะเห็นในโซนของบังกะโลนะคะ ก็คือ ลานจอดรถค่ะ ที่จอดรถเนี่ยกว้างขวางนะคะ รองรับได้นะคะรถหกล้อค่ะ ส่วนมากแล้วลูกค้าของเราก็เป็นรถใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มาจอด ต่อมานะคะที่พี่จะพาทุกๆคนไปชมก็คือในโซนของห้องพักค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับแม่บ้านประจำโซนของ Garden bungalow กันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักแม่บ้านประจำโซนนี้กันนะคะกำลังทำงานอยู่เลย อันนี้คือพี่ดาค่ะ แม่บ้านประจำโซนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ Garden bungalow ยินดีต้อนรับนะคะ
โอเค เดี๋ยวไปพี่ดาทำงานต่อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณด้านหน้าของห้องพักนะคะ จะเป็นวิวสวนค่ะ อันด้านนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีโต๊ะม้าหินนะคะ อยู่ด้านหน้าบริเวณนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะโซนแถบเนี้ยจะเหมาะมากเลยค่ะ มันเป็นแบบกึ่งแคมปิ้งอะค่ะ แบบเรามากันเป็นหมู่คณะนะคะ ก็สามารถที่จะออกมานั่งทานอาหารกันด้านนอกได้ ในส่วนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายอยู่ค่ะ มีร่มกลางให้ด้วยนะ
ในด้านของความปลอดภัยทางโรงแรมก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ อยู่ในบริเวณด้านหน้าห้องพักและทางเข้า พร้อมกับพนักงานรักษาความปลอดภัยเวรดึก หากต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ล็อบบี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
Garden bungalow นะคะ จะมีห้องพักอยู่ทั้งหมด สอง ประเภทเท่านั้นค่ะ ก็คือเป็น Garden bungalow Double Room และ Garden bungalow Triple Room นะคะ และนี่พี่จะพาทุกคนไปชมกับ Garden bungalow Double Room ค่ะ ห้องแบบ Double Room นะคะ จะเป็นห้องเตียงใหญ่ค่ะ เป็นเตียงขนาด หก ฟุต หรือที่เราเรียกว่าเป็น King Size นะคะ ภายใน ก็จะมีอุปกรณ์ค่ะเฟอร์นิเจอร์ให้ครบนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเรามีบริการเป็นมินิบาร์บริการด้วยนะคะ
สไตล์ของห้องพักนะคะจะทาด้วยสีเหลืองนวลเป็นสีของแสงพระจันทร์ค่ะ พื้นปูนจะเป็นพื้นปูนขัดมันเรียบง่าย อุปกรณ์เครื่องนอนเป็นเกรดเดียวกับในส่วนของโรงแรม ที่สำคัญชุดเครื่องนอนจะซักด้วยน้ำร้อนและผ่านการฆ่าเชื้อ สะอาดปลอดภัยแน่นอน ห้องนี้พักได้สองท่านในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลย
Garden bungalow แบบ triple room นะคะ ห้องพักก็จะมีเป็นแบบสองเตียงค่ะ ก็คือเป็นเตียงใหญ่หนึ่งและเตียงเล็กหนึ่งนะคะ เตียงใหญ่เนี่ยจะเป็นขนาด หก ฟุตนะคะ แล้วก็เตียงเล็กขนาด สามจุดห้า ฟุตค่ะ ถ้าเผื่อลูกค้าท่านใดนะคะ แบบว่าที่จะมาติดต่อว่าอยากได้ Garden bungalow เป็นเตียงแฝด เตียงคู่อะไรแบบนี้ไม่มีนะคะ Garden bungalow ก็จะมีเป็นเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็กแบบนี้นะคะ พักสามท่านนะคะ ซึ่งราคานะคะของ Triple Room เนี่ยจะเริ่มที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แบบสามท่าน หรือถ้าคุณลูกค้าต้องการเป็นเตียงคู่นะคะ พักสองท่านเนี่ย เราก็สามารถจัดห้องนี้ได้นะคะ แต่ก็ต้องจ่ายในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ บน Garden bungalow เนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นวิวสวน เป็นสนามหญ้านะคะ มีความร่มรื่น ส่วน ด้านข้างของเราเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเขียวขจีเลย เดี๋ยวเราไปดูทุ่งนากันนะคะว่าสวยขนาดไหนกัน กำลังเขียวเลย ได้ยินเสียงนักเรียนด้วยอะ บังกะโลเนี่ยนะคะ จะมีข้อดีก็คืออย่างที่คุณลูกค้าเห็นไปนะคะ คือหนึ่งที่จอดรถกว้างขวางนะคะสองอยู่ห่างไกลจากถนนนะคะแน่นอนว่าจะมีความสงบนะคะ แล้วก็สามค่ะ เป็นห้องแบบชั้นเดียวนะคะ จะไม่ต้องเดินขึ้นบันไดหรือขึ้นลิฟต์ให้เหนื่อยนะคะ จอดรถด้านหน้าที่พักนะคะ ลากกระเป๋าเข้าห้องพักได้เลยนะคะ แถมอีกอย่างนึงนะคะ ถ้าเกิดแบบมาเป็นแบบแคมปิ้งนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเรามีโต๊ะม้าหินนะคะ สามารถมานั่งคุยสังสรรค์กันด้านนอกได้ค่ะ แต่สุดท้ายนะ Garden bungalow เนี่ย ด้วยความที่เขาติดธรรมชาตินะคะ เขาก็จะมีความแบบมีแมลงมียุงนะคะ เยอะเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นฤดูทำนาเนี่ย ก็จะมีเสียงชาวบ้านนะคะ เขามาทำนานะคะ อาจจะมีจุดประทัดไล่นกบ้างนะคะ ในช่วงบางครั้งบางคราวนะคะ ก็ส่วนนี้เขาห้องไม่ได้เก็บเสียงนะคะ ก็อาจจะก่อความน่ารำคาญหรือแบบให้กับคุณลูกค้ามาพักนะคะ ก็ พิจารณากันให้ดีนะคะ ก่อนที่จะทำการจองนะคะ หรือก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ ได้ที่ ไลน์ นะคะ at Sasi Hotel นะคะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สอง สอง เจ็ด แปด ห้า นะคะ เตือนแล้วนะ เช็คให้ดีนะคะ โทรมาสอบถามก่อนได้ค่ะ ก่อนทำการจองเข้าที่พัก บ๊ายบาย